สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ DakieGameZ Channel นะฮะ ก็หายกันไป อ่าเป็นเดือนเลยนะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไปฝึกนศทปีสองนะครับ เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งฝึกเสร็จวันที่แปดนะครับ ก็ หายไปเลยนะฮะ ไม่มีเวลาทำคลิปทำอะไรเลยนะครับ นะหนึ่งเดือนเต็มๆที่เราห่างหายกันไปนะครับ หวังว่าหลายๆคนคงจะ ลืมกันแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งลืมกันนะฮะ แม่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็จะกลับมาทำคลิปอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ channel ผมนะฮะ ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ใช่การพากย์สดนะครับ เป็นการพากย์ย้อนหลังนะครับ เพราะว่าผมลืมเปิดไมค์นะฮะ <laughs> ไม่ได้ทำนานนะครับ ลืมนั่นลืมนี่นะฮะ ลืมนี่ลืมนั่นลืมโน่น นะ ก็คลิปนี้เป็นการพากย์ย้อนหลังนะฮะ ในการลงเหมืองนะครับผม ก็จะมาหา diamond นะครับ ซึ่งเราก็ได้กันไปแล้วนะฮะ diamond มีทั้งหมดเจ็ดเม็ด นะครับผม อ่า ก็มาเจอ obsidian ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ราดน้ำลงไปหนึ่งทีครับผม อ่า ราดน้ำหนึ่งทีป้าบ อีกหนึ่งที แล้วก็ปักไฟ นะ <laughs> ปักไฟฮะ อ่า ปักไฟเสร็จแล้ว ก็ขุดนะครับผม ขุดดูรอบๆก่อนฮะว่ามีลาวาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเวลาขุด obsidian เนี่ยจะได้ปลอดภัยนะครับ ได้ obsidian ครบทุกเม็ด นะฮะ ก็ขุด obsidian กันต่อไปนะครับ สำหรับในการฝึกนศทที่ผ่านมาเนี่ยก็ปีสองเป็นอะไรที่สบายสบายนะฮะ ไม่รู้จะสบายไปไหนนะครับ ก็เป็นปีที่สบายที่สุดแล้วครับ เท่าที่เคยเห็นมานะฮะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยมีการ อ่าสวนสนามนะครับผมสวนสนามก็ทำให้ครูฝึกเนี่ยก็จะเอาเวลาไปฝึกอ่าคนที่สวนสนามนะครับผมแทบทุกวันเลยทีเดียว นะฮะก็เลยทำให้ฝึกแบบน้อยมากนะครับ มีเวลาฝึกแบบนิดเดียวนะครับ ฝึกเฉพาะช่วงแรกๆที่ไปเท่านั้นเอง นะครับ ก็ ปีนี้ไปฝึกที่ สนามกีฬาสะพานหินนะฮะปีที่แล้วเนี่ยฝึกที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ นะครับ ซึ่งก็สนามกีฬาสะพานหินเนี่ยมัน <laughs> มันเล็กอะเนาะอ่าซอมบี้มา <laughs> ซอม ไอยออกไปอื้อนะฮะสนามกีฬาสะพานหินเนี่ยมันเล็กนะครับ ก็เลยทำให้มันแบบฝึกไม่ค่อยเต็มที่นะครับ แล้วก็ไปสวนสนามอีกนะฮะทำให้แบบปีนี้ค่อนข้างจะสบายนะครับ โดนแดกก็ โดนแดกก็ไม่เยอะเท่าปีที่แล้วนะฮะตอนอยู่ปีหนึ่งนี่แบบ โอ้โหนะฮะ อะไรจะขนาดนั้นนะแต่พอมาปีสองก็ค่อนข้างสบายกว่าปีที่แล้วเยอะนะครับรู้สึกอิจฉาเด็กปีหนึ่งปีนี้นะฮะแม่งสบายชิบหายเลยนะครับ ก็นะฮะมันก็แล้วแต่ปีครับบางปีก็สบายบางปีก็ลำบากนะฮะคนที่ลำบากกว่าเราในปีก่อนๆก็มีนะครับก็ ประมาณนี้สำหรับการฝึกนะครับฝึกเสร็จวันที่แปดนะฮะวันนี้วันที่สิบสองแล้วนะครับ ก็นะช่วงนี้เราก็จะกลับมาทำคลิปกันได้ต่อเนื่องนะครับจนนั่นแหละฮะ ก็จนกว่าจะสอบนะครับก็อาจจะถ้าช่วงสอบก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับช่วงนี้ก็จะพยายามทำให้ได้ทุกวันนะครับก็นะฝากติดตามกันต่อไปนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ขุด obsidian กันต่อไปฮะจะ หมดแล้วนะครับ ซึ่งก็ อีกสักพักนึงเนี่ยผมก็จะเริ่มเปิดไมค์นะครับเพราะว่า <laughs> เพิ่งรู้ตัวว่าปิดไมค์นะฮะ ก็นะครับเราจะเปิดไมค์กันอีกในสักครู่นะครับผมก็จะได้ฟังเสียงที่ผมพากย์สดๆนะฮะตอนนี้เสียงพากย์ก็อาจจะหล่อกว่า อ่าในภาคสดนะครับเพราะว่าไมค์มันดีนะฮะไมค์มันดีกว่าเยอะเลยไมค์ อันนั้นนะครับโอเคฮะก็จบเพียงเท่านี้ฮะสำหรับการพากย์เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผม
ก็ประมาณนั้นนะฮะสำหรับในการฝึก ในปีนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไป นะฮะตอนนี้แล้วก็คงจะมีเวลาในการทำคลิปนะครับเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ก็ หวังว่าจะยังติดตามกันอยู่นะ เนาะคงจะยังไม่ไปไหนนะครับท่านผู้ชมครับนะขอให้อยู่เคียงข้างกันแบบนี้ต่อไปนะฮะ โอ้โหดูฮะพลังงาน พลังงานแห่งเรสโตนนะฮะโอ้โห ก็ได้มาสิบเก้า สิบเก้าก้อนนะครับผมมันหมดแล้วเนาะก็คงจะพอแล้วนะฮะไม่ต้องเอาอะไรเยอะแยะมากมายฮะ เอาไปเยอะก็ไม่รู้จะเอาไปทำไม นะครับอ่าได้เนื้อมาแล้วนะครับ ของเต็มแล้วฮะ อ้าวของเต็มนะครับเราจะทิ้งอะไรดีวะ ทิ้ง spider eye แล้วกันนะครับ ทิ้งไหนดีวะ ทิ้งทางนี้แล้วกัน ทิ้ง spider eye นะฮะ ปั๊บนะครับแล้วก็ทิ้ง หนังนะครับเอ้ยหนังทิ้งไม่ได้ครับหนังต้องใช้ หนังต้องเอาไปทำเป็นหนังสือนะครับทิ้งขนนกไป ขนนกนะครับ อ่าไม่จำเป็นก็ทิ้งไป เพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป gunpowder ก็ไม่จำเป็นฮะตอนนี้ เรา ไปหาอย่างอื่นดีกว่านะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการ อัดนะครับอัดแท่งถ่านนะครับ Block of Coal นะฮะทำให้มันเป็นแท่งซะแล้วก็ Block of Redstone อันนี้อะไรเอ่ย Bowl นะฮะโอ้โหถ้วยแดงนะครับ แม่ ผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับ <laughs> ไอ้ เอ่อ resource pack อันนี้นะฮะ โอ้โห stone shovel นะครับ เป็นทำเป็ดกันเลยทีเดียว สุดยอดนะครับ โอเค โต๊ะครับ ต้องเอาไปไหม ไม่ต้องก็ได้นะครับ ขี้เกียจนะฮะ ก็มีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้นนะครับ ผมว่าเรากลับดีกว่านะครับ ผมขี้เกียจไปต่อละ เรากลับบ้านไปหาอะไรทำที่บ้านดีกว่านะฮะ ทางกลับทางไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจำได้นะครับ เรื่องจำเส้นทางนี่ขอให้บอก ใช่ป่าวะ เออ ทางนี้นะฮะ เนี่ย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 มาทางนี้นะครับ <coughs> อ่ะ เมื่อกี้พ่อโทรมานะครับผมก็เงียบเลยนะครับกำลังพากเกมอยู่พ่อโทรมา ไม่เป็นไรนะครับ ก็มากันต่อฮะ ทางนี้รู้สึกจะเป็นทางขึ้นนะครับ ที่ผมจำได้นะ ตอนที่ผมลงมา มันเป็นทาง น่าจะเป็นทางนี้แหละฮะ ถ้าไม่ใช่ก็คง ก็คงไม่รู้จะกลับยังไง <laughs> โอเค เอาเอ่อ cobblestone มาต่อทางนะฮะ ปรับ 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 อ่า ใช่ปะผมว่าน่าจะเป็นทางนี้แหละ นะฮะ จากการเล่น Minecraft มาประสบการณ์กว่า ห้าร้อย ปีนะครับ อ่า นี่ฮะ ถ่านครับ เจอถ่านเอาหมดฮะ ช่วงนี้นะครับ สโลแกนของเราฮะ ขุดให้หมดอย่าให้เหลือนะครับ สโลแกนเก่าที่ผมเคยเล่นมานะฮะ คือถ้าลงเหมืองเนี่ยเจออะไรเนี่ยต้องขุดให้หมดนะครับ ขุดให้หมดอย่าให้เหลือ มา โอเค ใช่ปะทางนี้ อ่า ใช่นะฮะ ถูกต้องนะครับ เนี่ยฐานที่ผมเดินผ่านไว้นะฮะ โอเค ก็จะขุดให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะครับผม อุ้ย ลาวา โอ้ มีลาวาด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะครับ อ่า โอเคฮะ เราไม่ยุ่งก็ได้ครับ <laughs> เราไปก็ได้ โอ้ ตรงนี้มีลาวาด้วย เนี่ยทางขึ้นใช่ปะ เนี่ย ใช่ปะ เนี่ยต้องใช่แล้วฮะ อ่ะ นี่ครับทางขึ้น โอ้โห จำได้ไงวะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นตอน อ่า กลางคืนอยู่นะครับ ค่อนข้างจะอันตรายนะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาขุดถ่านรอนะครับผม จนกว่ามันจะเช้านั่นแหละ แล้วก็กลับบ้านกันนะ โอเคนะครับ ตรงนี้มีทางด้วยเหรอ ปึ๊บ ตรงนี้ก็มีทางนะฮะ เป็นทางก็เป็นทางเชื่อม ก็เชื่อมกับทางที่เราลงไปแล้วนะครับผม อ่ะ ตรงนี้ก็มีถ่านอีกแล้ว ถ่านจะเยอะไปไหน ชึบ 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 อ่า นะครับ รู้สึกว่าจะเช้าแล้วนะฮะ เมื่อกี้เห็น แสงแวบๆ เดี๋ยวนะ ขึ้นไม่ได้ ฮึบ เอ่อ ฮึบ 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 เช้ายังฮะ อ่ะ เช้าแล้วนะฮะ โอ้โห สวยไหมฮะ แม่เป็น texture pack ที่สดใสดีนะครับ สวยงามนะ ก็ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจไปซื้อได้ใน store ของ Minecraft พี อี นะครับ อ่ะ ไปกลับบ้านกันฮะ รู้สึกกลับเอาหิวแล้วเหรอ หิวแล้วนะครับ แป๊บนึง เอ่อ เนื้อสเต็กที่เราเผา อ๋อ นะครับ นี่ แม่ อร่อยเหาะ อร่อยจริงๆ โอเค กลับทางไหนวะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 งงทางแป๊บนึง ทางนี้เปล่าวะ ฮึบ เออเดี๋ยว เดี๋ยว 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 ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้ครับ อ่า ทางนี้เป็น เป็นอะไรวะ ทางนี้ใช่ไหม ทางไหนล่ะทีนี้ เอากำแล้วฮะ ทางนี้ป่ะ ทางนี้ไหม ไม่ ไม่ ไม่ใช่ทางนี้ฮะ เดี๋ยว <laughs> หลงทางแป๊บนึง กลับบ้านไม่ถูก โอ้ย วิ่งยาวๆครับผม ไป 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 อุ้ย มี creeper ฮะ เจอไม่ได้ครับผม ต้องฆ่าฮะ creeper ครับผม ฮุดจ้าอะไร อะไร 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 อะไรเพื่อน ว่าไง ว่าไงสายย่อ อุ้ยชอโอเค กลับทางไหนวะ น่าจะเป็นทางนี้นะฮะ นี่ครับ มีป่า jungle ด้วย เออ น่าจะเป็นทางนี้ครับ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเบรกก่อน เบรก เบรก <laughs> น่าจะโดดไม่พ้น อ่า น่าจะเป็นทางนี้ครับ ทางนี้ใช่ไหมฮะ อ่า นะครับ มีแม่น้ำละ มีไก่ <laughs> ไก่นี่แบบตัวสีเหลืองเลยนะฮะ ไก่สายเหลืองนะครับผม เล่าไก่ ขอดูหน้าหน่อย โอ้โห โคตรน่ารักนะฮะ นี่น่ารักนะครับ น่ารักไปฆ่า นี่ไง เจอละ นะครับ ก็จะมีหอชมวิวนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นจุดชมวิวที่แบบเห็นต้นไม้มันโล่งๆดีนะฮะ ก็เลยเอาหาอะไรไปใส่ข้างบนนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ถึงบ้านแล้วฮะ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือนะครับผม ทำไว้จะได้แบบเวลาจะเรือเล็กออกจากฝั่งนะฮะ ก็ออกตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปออกทะเลนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเป็นไปตามแม่น้ำลำคลองนะฮะ ลัดเลาะไปตามป่า jungle นะครับผม แล้วก็ไปทางนี้ก็ไปได้นะครับ แม่น้ำจะแยกออกเป็นสองสายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะแยกไปออกสู่มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับผม <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะฮะทำไว้ งั้นๆเลยฮะไม่มีอะไรทำก็เห็นต้นไม้มันโล่งๆเนาะ นะก็หาอะไรมาใส่มันสักนิดนึงนะครับเอาไว้ชมวิวพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้นะครับสามารถดูได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผมแม่ยังกับทีวีสามร้อยหกสิบองศานะครับผม ช่องสามกันเลยทีเดียวนะฮะ ตรงนี้ก็ ทำเป็นที่โล่งๆนะครับยังถางไม่หมดนะเนี่ยต้นไม้พวกนี้ต้องเอาออกให้หมดนะครับผมแล้วก็อาจจะลามไปถึงตรงนู้นเลยก็ได้นะครับนะให้มันโล่งๆไปเลยนะครับ ก็จะเหลือเฉพาะต้นไม้ใหญ่ๆนะครับที่มันดูแบบสวยๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มแล้วนะฮะตอนนี้ฟาร์มก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีฟาร์มอะไรบ้างนะฮะ ที่ผมหายกันไปเนี่ยที่ไปเรียนนสทเนี่ยก็จะมีเวลาเล่นเกมนะครับช่วงนั่งรถไปเรียนนะครับที่สะพานหินเนาะก็มีเวลานั่งรถประมาณอ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็นั่งรถสองแถวไปเนาะ ก็เลยเนี่ยครับนั่งเล่นเกมในรถนะครับผมทำนู่นทำนี่นะครับตรงนี้เป็น pumpkin นะฮะส่วนตรงนี้ก็เป็น cocoa bean นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น sugar cane นะฮะ เนาะรู้สึกว่ายังปลูกไม่หมดด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวของเต็มเหรอ อ้าวของเต็มนะฮะเดี๋ยวทิ้งขนนกแล้วกันนะ ทิ้งไป โอเคนะครับแล้วก็ปลูกให้ครบนี่ นะตรงนี้เป็น sugar cane แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับส่วนตรงนี้ผมจะเว้นไว้ปลูก Nether wart นะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็คงได้ไป Nether เร็วๆนี้นะครับ ก็เริ่มได้เก็บผลผลิต นิดหน่อยนะครับผมสำหรับฟาร์มในส่วนตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูบ้านนะฮะตอนนี้บ้านเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับบ้านของเรานะครับ <laughs> โอเคนะครับเข้าบ้านดีกว่า ชึบนะฮะประตูเป็นสีเขียวนะฮะ นอสวยงามนะฮะข้างในบ้านก็ไม่มีอะไรมากครับมีที่เก็บของนะฮะเล็กน้อยๆแล้วก็ชั้นสองก็ไม่มีอะไรครับมีแค่บันไดขึ้นแล้วก็เป็นระเบียงนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำหลังคา ยื่นออกมานะครับผมให้มันมาถึงตรงนี้ฮะจะได้แบบ ฝนตกจะได้ <laughs> ไม่เปียกนะฮะเนาะเดี๋ยวต้องก็ทำไปเรื่อยๆฮะเราไม่ซีเรียสอะไรมากมายนะฮะ โอเค ก็ได้ ของมาตามที่ผมไปหามานะครับผมโอ้โหเหล็ก สอง stack นะฮะเหล็กสอง stack แล้วก็ทองอีกยี่สิบกว่าอันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป เผาก่อนแล้วกันเนาะอ่านี่ครับมีกระจกด้วย เวรกรรมเดี๋ยวนะเตานี้เตานี้ก็ไม่ว่าง โอ้มีเตาไหนว่างมั้ยเนี่ยเตานี้ก็ไม่ว่างนะฮะโอเคเอาเหล็กมา แล้วก็ใส่เหล็กเข้าไปหนึ่งชุดนะฮะ หนึ่งชุดครับผมแล้วก็ใส่ถ่านไปหนึ่งบล็อก อ่านะครับถ่านหนึ่งบล็อก ก็เรียบร้อยครับอ่าผมเก็บพวกของอันนี้ไว้ไหนวะลืม เอ่อพวกที่เป็น พวกที่เป็นไอ้เนี่ย ที่เป็นแร่ครับผมจำไม่ได้ผมเก็บไว้ไหนนะ อันนี้ไม่ใช่ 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 อันนี้ อ่ะ อันนี้นะครับ เราจะเก็บ diamond นะครับ เก็บไป เก็บ เอ่อ มีอะไรบ้าง มีเหล็กนะฮะ อ่ะ โอเค จากนั้นก็จะมาเผากันต่อนะครับ นี่มีน่องไก่นะฮะ ใส่เหล็กเข้าไปหนึ่งชุดฮะ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่บล็อกถ่านไปหนึ่งบล็อก นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ใส่ ทองเข้าไป แล้วก็นี่ออกมา แล้วก็เอาถ่านใส่ไปหนึ่งบล็อกนะครับ จะคุ้มป่าวะ ไม่น่าจะคุ้มนะฮะ ผมว่าใส่เป็นเม็ดดีกว่า ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เก็บถ่านนะฮะ เก็บไป obsidian เก็บไป เก็บไป แล้วก็ เก็บ อืม มีอะไรให้เก็บอีก อ่ะ นี่ฮะ slime นะครับ ไปเจอมา แล้วก็มีอะไรอีก อืม มี redstone นะครับ มีอะไรอีก ไม่มีแล้วนะฮะ นอกนั้นก็เป็นของจิปัตเอ้ย มีนี่ไง อันนี้คือ lapis นะฮะ สีฟ้าๆเนี่ย lapis โอเค อันนี้เก็บไว้ อ่ะ เออ เดี๋ยวเราไปทำ เฮ้ย ผมไม่มีนี่นี่หว่า อืม ผมไม่มี ไอเนี่ย ไอ ที่เอาไว้ทำไฟแช็กอะฮะ เอาไว้ทำ flint and steel ครับ เดี๋ยวนะ แถวนี้มี gravel เปล่าวะ เดี๋ยวผมต้องไปหา gravel ดูก่อนนะครับ gravel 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 ปึ๊บชึบชึบลงมาลึกเลยครับ เอามีเหล็กด้วยเหรอ โอ้ มีเหล็กด้วย ไม่บอกกัน ง่ายๆเลย ก็เอา เนี่ย ไอไม่ใช่ dirt ไอเนี่ย gravel มา จึบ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 แล้วก็ขุดครับ จึบจึบจึบนะ เอาใหม่ ขุดจึบจึบจึบ แล้วก็ขุดจึบจึบจึบ เดี๋ยวมันก็ต้อง drop นะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ จึบจึบจึบ นะ สักวันมันต้อง drop ฮะ สักวันหนึ่งครับ สักวัน <laughs> สักวันหนึ่งมันต้อง drop แน่นอน ชึบชึบชึบ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ มันต้องได้ฮะ เนี่ย จึบจึบ นั่นไง ได้ โอ้ ได้ทีทั้งสองอันนะฮะ โอ้โห แล้วก็ ไม่มีเหล็กว่ะ เก็บเหล็กไปหมดแล้วลืมไป โอเค ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชึบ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  ชึบ จะมืดอีกแล้วเหรอ ยังนะครับ ยังยังยัง โอ้โห พระอาทิตย์ฮะ ดูฮะ พระอาทิตย์โคตรสวยเลย นะครับ โอเค ก็เอาไอ้ flint เนี่ยมารวมกับ เหล็กนะครับหนึ่งอันนะฮะ เราก็จะได้เป็น อ่านี่ครับ ไฟแช็กนะฮะ flint and steel นะ แล้วก็เอา อันนี้ steel เก็บไว้นะครับ เอา obsidian ออกมา อ่า obsidian มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำประตูนรกกันนะฮะ อ่า ก็โอเคแล้วล่ะ นะครับ ใส่เข้าไป เอาไม่ใช่อันนี้เหล็กนี่หว่าเอ้ยอันนี้ทอง ใส่อันนี้เข้าไป โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปทำประตูนรกกันตรงไหนดีวะ อืม ผมว่าทำไว้แถวนี้ก็ได้นะ ทำไว้ เนี่ยทำไว้ตรงเนี้ยก็ได้นะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ข้างๆบ้านนี่แหละนะครับ เนี่ยข้างๆต้นไม้เนาะ จัดไปฮะ อ่า ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ทำขนาดแบบมาตรฐานนะฮะ ก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง แล้วก็เอาบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เอาเป็นบล็อกอะไรดี ไม่มีครับ มี <laughs> cobblestone นี่แหละ อ่ะ แบบมาตรฐานเลยฮะ มาตรฐานสากลนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ Flint and Steel จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยละ โอ้ ประตูนรกสวยดีนะครับ ตอนนี้ก็มืดพอดีเนาะ โอ้ มันสวยมากเลยเว้ย สวยมากเลยนะฮะ เนี่ยผมว่าเอาเป็นรูปปกคลิปได้เลยเนี่ย นะ ว่าแต่มันตั้งค่าให้ไอ้นั่นตรงไหนอะฮะ มันตั้งค่าไอ้ ไอ้เอา จี ยู ไอ ออกอะฮะ ในวิดีโอ Show Advanced Video นี่ไง เนี่ยฮะ ซ่อนนะครับ นี่นะฮะ สวยงามครับ เดี๋ยวแคปรูปก่อนแป๊บนึงนะฮะ ภาพหน้าจอพิเศษนะครับ เวลาแคปรูปนี่โคตรลำบากนะฮะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็นี่ครับ ชี้ลากมาแบบนี้นะฮะ ลากให้เต็มขอบ ลากให้เต็ม โอเค แล้วบันทึก โอ้ เวลาจะแคปรูปทีแบบโคตรลำบากนะฮะ โทรศัพท์ผมนะ โอเค แล้วก็กลับไปปรับใหม่ฮะ โอ้โห โคตรอยู่ไกล แล้วก็ปิดนะฮะ เออ ผมไม่ได้เปิด fancy graphic นี่หว่า ถ้าเปิดแล้วมันจะเป็นไงวะ อู้นะฮะ มันต่างจากเดิมไหม <laughs> ดู คุณผู้ชมดูฮะ โอ้ เปิด fancy graphic แล้วมันมีหน้าด้วยเว้ย เออ สวยสวยสวยดี สวยดี ขออภัยนะครับ เมื่อกี้แฟนโทรมานะครับ แกะก็เดี๋ยวเรากลับเข้าไปนอนกันดีกว่านะครับ เอ้า มี monster นะครับ อยู่แถวๆนี้นะฮะ ว่าไงล่ะฮะ ว่าไงล่ะครับ Hello man Hello man มานี่ มานี่ เอื้อ มานี่ มา อุ้ย อืม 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 นะฮะ โอ้โห มาทำแบบนี้กับเราได้อย่างไรนะครับ โอเค นอนฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ ลองไปนรกกันดูนะครับ ว่านรกของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ ก่อนอื่นก็จะเก็บของนะครับ <laughs> ที่เป็นของสำคัญนะฮะ pickaxe diamond แล้วก็ดาบ diamond แล้วก็ obsidian นะครับ อ่า ของสำคัญนะฮะ ที่แบบ ถ้าหายนี่น้ำตา น้ำตาไหลนะฮะ <laughs> แล้วก็ อืม ไม่มีอะไรแล้วนะครับที่ มีค่านะครับ นอกนั้นก็เป็นของธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองตะลุยนรกกันดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงฮะ มันจะโหด แค่ไหน มันจะมีปราสาทเนเธอร์อยู่ใกล้ๆไหมนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม เดินทะลุนะครับ มันต้อง มันต้องไปยืนแช่นะฮะ เออ นะครับ แหม ไม่รู้เรื่องนะฮะ โอ้โห นะครับ <coughs> อุ้ย อือหือ อือหือ เดี๋ยวนะ อุ้ย map ไม่โหลดนะครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวรอ map ก่อนนะครับ รอ map โหลดกันแป๊บนึง มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอ เดี๋ยวดูทางนี้ก่อนนะฮะ ทางนี้มีอะไรครับ ทางนี้ โอ้โหย โอ้โหยนะฮะ โอ้โหย pig zombie ครับ แล้วก็โอ้โหย น่ากลัวจังวะ อือหือ pig zombie hello man เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืม ผมลืม ผมลืม กูได้ยินเสียงแก๊สนะฮะ ผมได้ยินเสียงแก๊ส กลับก่อนดีกว่า ไม่อยู่แล้วแป๊บนึง เดี๋ยวนะ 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 ผมว่าผมไม่ควรอยู่แถวนี้นะฮะ ผมได้ยินเสียงแก๊สชัดมากครับ เฮ้ย เสียงมันชัดมาก กลับดีกว่า <laughs> โอ้ย อยู่ไหนวะ เสียงแก๊สชัดมากฮะ เฮ้ย อย่านะโว้ย เนี่ยเนี่ย ไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินไหมนะครับ แต่ว่าผม ได้ยินชัดมากเลย เสียงแก๊ส ปากกาโฮนะฮะ กลับดีกว่าฮะ ก่อนที่เราจะไม่ปลอดภัย <laughs> นะครับ อือหือ นะฮะ จอฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับใน part นี้ก็เอาโอ๊ย กระตุก โอ้ นะฮะ ไม่รู้เป็นอะไร เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับ Minecraft พี อี นะครับ ก็ ถือว่า อ่า ได้มาเริ่มต้นนะฮะ คือเริ่มต้นแบบเริ่มต้นทำอีกครั้งหนึ่งอะฮะ เพราะว่าเราหายกันไปเป็นเดือนเนาะ ผมก็รู้สึกว่าผมพากได้ไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับ ก็ ต้องปรับตัวอีกสักนิดนึงนะครับ โอเคฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ถ้าใครมีอะไรแนะนำนะฮะ ติชมอะไรไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก็นะ เวอร์ชันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรยังไงนะครับ ผมก็ กรุณาแนะนำกันเข้ามาด้วยนะครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะฮะ ทำไมหมูไม่หมุนแล้ววะ เมื่อกี้หมูมันหมุน <laughs> เมื่อกี้หมูสปินไล่ลาวนะฮะ อ้าวหมูไม่สปินแล้วนะครับ โอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพระอาทิตย์ แล้วเจอกันพระจันทร์ บ๊ายบายฮะ โอ้โห สวยมาก สวยมาก เนาะ บ๊ายบายฮะ เย้